สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไม่ได้มาทำกับข้าวนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆกินส้มซ่าด้วยกันค่ะ ส้มซ่าเป็นผลไม้ตระกูลเดียวกันกับส้มนะคะ ก็จะลูกเหมือนมะนาว เปลือกสีเขียว เปลือกจะบาง มีน้ำมันหอมระเหยเยอะมากๆเลยค่ะ ส่วนเปลือกนะคะก็สามารถนำไปปรุงอาหารได้นะคะ อย่างเช่นใส่หมี่กรอบประมาณนี้นะคะ เปลือกจะบาง น้ำมันหอมระเหยก็จะเยอะมากๆเลยค่ะ ก็จะทานเหมือนส้มนะคะ ทานเหมือนส้มเลย ลูกแก่ๆหน่อยนะคะ ก็จะมีรสที่หวานฉ่ำ ใยสีขาวๆจะมีรสที่ขมนะคะ ถ้าลูกยังไม่ค่อยแก่นะคะ ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะมาแกะให้เพื่อนๆชิมค่ะ ก็เป็นผลไม้โบราณที่หาทานได้ยากค่ะ เนื้อฉ่ำมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกเหมือนมะนาวนะคะ ลูกแต่ลูกใหญ่กว่ามะนาวค่ะ นี่ค่ะ เนื้อก็ฉ่ำๆประมาณนี้ค่ะ เนื้อด้านในก็จะหวานฉ่ำเลยนะคะ ถ้าใยสีขาวๆค่ะ เขาจะมีรสที่ขมนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะแกะให้เพื่อนๆดูค่ะ ใครไม่เคยกินส้มซ่าค่ะ นี่นะคะ รสชาติของส้มซ่านะคะ ก็จะหวานฉ่ำ เปลือกสีขาวก็จะมีรสที่ขมนะคะ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆไปดูต้นส้มซ่านะคะ ว่าเป็นต้นแบบไหน นี่ค่ะ ใบก็จะคล้ายๆมะกรูดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นพันธุ์ที่เพาะด้วยเมล็ดนะคะ ไม่ใช่ต้นพันธุ์กิ่งตอนค่ะ ต้นไม่ใหญ่มากค่ะ แต่ว่าลูกดกลูกใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกเขาก็จะคล้ายๆมะนาวค่ะ แต่ว่าลูกใหญ่กว่ามะนาว เปลือกก็จะบาง ตรงใบก็จะเหมือนมะกรูดนะคะ นี่ค่ะ เป็นต้นพันธุ์ที่เพาะด้วยเมล็ดค่ะ ที่บ้านก็มีต้นหนึ่งนะคะ ปลูกไว้ทุ่งนาค่ะ ปลูกไว้ตรงคันแทนานะคะ เขาก็จะดกมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นส้มซ่านะคะ เพื่อนๆท่านใดไม่เคยเห็นก็จะพาเพื่อนๆมาดูต้นส้มซ่าค่ะ ต้นไม่สูงมากค่ะ ต้นสูงประมาณสองเมตรกว่าๆค่ะ และที่สำคัญคือดกมากๆค่ะ ดกแทบกิ่งจะหักเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ